ก็
แบ่งยังไงแบ่งพื้นที่ยังไง ตามที่ลุงบุญลือสอน
จะเป็น <laughs> แบ่งเป็นสัดส่วนก็แบบชะอมก็จะปลูกตามข้างรั้วที่แบบรั้วกินได้อะไรเงี้ยครับ
ชะอมปลูกริมรั้วเป็นแนวป้องกันแต่หนูชอบรั้วชะอมมากเลยนะป้องกันโจร <laughs> ปลูกริมแล้วคือชะอม
<laughs> ชะอมครับ
แล้วแบ่งปลูกอะไรอีก
แล้วก็ จะ ปลูกดาวเรืองเพื่อที่จะ
อันนั้นคือไม้ดอกเวลาตัดขาย
ไม้ดอก ใช่ครับเสริมรายได้
แล้วก็ข้างหลังเรา
ก็จะเป็นคะน้ากวางตุ้งเป็นแตง
แตงกวา
เป็นบวบครับ
บวบ
ครับ
อันนี้คือพืชไม้ล้มลุก
ใช่
ซึ่งมันจะให้ผลผลิตเร็ว
ใช่ครับ
ครับ
1 เดือน30
ใช่ครับ
วันเราสามารถเก็บขายได้แต่ดอกดาวเรืองเนี่ยคือก็อาจจะเดือนกว่าๆหลังจากที่เก็บอันนี้เอาอันนู้นมาเก็บ
ครับ
ครับ
ขายต่อ
มาเป็นทุนต่อครับ
มาเป็นทุนต่อเห็นมีเลี้ยงไก่
ครับ
มีเลี้ยงไก่ไก่ไข่หายครับก็ตอนนี้อยู่ที่20ตัวครับ
เลี้ยงประมาณกี่ตัวคะ 20 ตัวเก็บขายก็ได้ตกวันละไม่ต่ำกว่า10 ฟอง
14 15
15
14 15 ฟองก็เอาไปจำหน่ายในหมู่บ้าน
ฟอง ใช่ครับ
แต่พี่เบียร์ชอบอะไรรู้ป่ะเลี้ยงกบในถาดเนี่ยไปเป็นไอเดียของใครเป็นการจำลองแบบ วิถีธรรมชาติปลูกมะเขือกะเพราโหระพาอยู่ในนั้นแล้วให้กบแล้วมันจะอยู่ในถาดพลาสติกอ่ะ
ก็ อ๋อก็ได้คำแนะนำมาจากพี่บุญล้อม
พี่บุญล้อมก็คือลูกคุณลุงบุญลือเต้าแก้วพี่บุญล้อมทำไมถึงแนะนำให้ทำแบบนั้นรู้ไหม
ก็ดูมันเป็นธรรมชาติดีแล้วก็เลี้ยงง่าย
เลี้ยงง่ายดูเป็นธรรมชาติโตไวเพราะว่าเรากึ่งเป็นแบบวิถีธรรมชาติ
โตไวครับ ใช่ครับ
นอกเหนือจากนั้นมีปลูกพริก
ปลูกพริกปลูกมะเขือ
มะเขือ
มะละกอ
มะละกอแล้วก็ต้นกล้วยแล้วก็ข้าวโพด
ปลูกสลับกันไปเอาง่ายๆว่าปลูกพืชซึ่งเก็บอันนี้ภายใน 15-30 วันพออันนี้หมดเก็บอีกอันหนึ่งถัดมาคือเป็นวัฏจักรวงจรมีรายได้ตลอด30
ได้ ใช่
วันมีรายได้ตลอดหมุนเวียนสับเปลี่ยนกันไปไม่ต้องมาแบบว่า หยุดนิ่งอยู่กับที่แต่พี่เบียร์ชอบมะละกอมากเลย
ลูกโต
แขกดำ
<laughs> ลูกโต
ลูกนี่ท่านผู้ชมแล้วดกด้วยปลูกไม่กี่ต้นเองแต่เรามีวิธีการปลูกคือปลูกสลับ
ลูกใหญ่ ใช่ครับ
ถูกไหมคะปลูกสลับกันไปพริกก็คือปลูก กับมะเขือ
ใช่ครับ
ให้ร่มมะละกอด้วย
ใช่ครับ
พอทำแล้วเหนื่อยไหมพอเห็นแบบนี้เดี๋ยวเหนื่อยไหมครับ
ไม่เหนื่อยครับ
คุยกับเพื่อนๆบ้างไหม
ก็คุย
เรามีวิธีการอย่างไรกับการจัดสรรพอเดี๋ยวทำเริ่มจำหน่ายได้ยัง
ก็เริ่มจำหน่ายตอนนี้ก็จำหน่ายก็จะเป็นเห็ดฟางกับเห็ดนางฟ้าภูฐานครับที่จะจำหน่ายได้
พอขายได้แล้วรู้สึกยังไงบ้างณครั้งแรกที่ขายได้เลยเดี่ยวกับเพื่อนๆรู้สึกยังไงอีก15คนที่เหลือรวมเดี่ยวเป็น16
ก็ ก็ภูมิใจว่าตัวเองหรือว่ากลุ่มในกลุ่มของตัวเองทำได้
และทำได้ดีด้วยนะ
ครับผม
มันเป็นการเริ่มต้นที่ท่านผู้ชมต้องบอกว่าเบียร์เนี่ยมาเห็นครั้งแรกต้องบอกเลยว่า ชมกับพี่รักเลยว่าไม่น่าเชื่อเป็นกลุ่มแรกที่ทำแล้วทำได้ดีด้วย
ครับผม
ให้คำแนะนำเขาอย่างไรคุณลุงบุญลืออาจจะไม่ได้มาแต่คุณลุงจะเป็น คนที่คอยให้คำปรึกษาแล้วก็จะมีกลุ่มพี่ๆคนอื่นๆอีกที่ช่วยกัน
ที่มาช่วยครับผมมาช่วย
บอกน้องๆอย่างไรกับสิ่งที่ทำในเรื่องของแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และ
2 2 1 2 3 4 5 6 7 8 9
มันเป็นการห่างไกลจากยาเสพติดด้วย พี่รักบอกน้องยังไงบ้าง
ก็คือเราก็ต้องสอนกันก่อนครับ
อืม
บอกว่าสิ่งตรงนี้ถ้าเราห่างไกลยาเสพติดได้แล้วเราก็มาทำตรงนี้
อืม
คือว่ามาเป็นผลกำไรแล้วก็จะมีปันผลการทำบัญชีครัวเรือน
ค่ะ
นะทำบัญชีครัวเรือนให้น้องๆส่วนหนึ่งก็ให้น้องๆเป็นค่าใช้จ่าย
อืม
อีกส่วนหนึ่งจะเก็บไว้เป็นกองทุนที่ว่าจะต้องเอามาซื้อเมล็ดผัก
สานต่อ
ซื้อ
สานต่อ โดยที่ว่าเราก็คือตั้งหลักได้แล้วตอนนี้
ให้เขาบริหารจัดการเอาเอง
ครับผมใช่ใช่
เราจะคือเป็นคนดูอยู่ห่างๆให้คำแนะนำนอกเหนือจากนี้มีเรื่องอะไรอีกบ้างนอกเหนือจากในเรื่องของการจัดสรรระเบียบการบริหารเงินแบ่งเป็นกองทุนแบ่งเป็นค่าใช้จ่ายแบ่งเป็นการที่เราจะแบ่งปันกันระหว่างเพื่อนๆที่เหลือนอกเหนือจากนี้ให้กำลังใจบอกเขายังไงว่า
ที่อยู่ห่างๆครับเป็นที่ปรึกษาเฉยครับ ครับผม
เหนื่อยเนี่ยมันมีบ้างแต่เมื่อวันนี้ มันคือความรู้สึกบางครั้งมันมีรอยยิ้มที่ใบหน้าแววตาแต่ในใจอ่ะมันสุขมันบอกใครไม่ได้เบียร์เชื่อว่าพี่จะมีความรู้สึกมากกว่าคนอื่น
มัน คือผมก็คือเป็นตัวแทนส่วนหนึ่งนะครับผมก็ดีใจครับว่าคือชุมชนของเราเข้มแข็งและคือในโซนที่ว่าห่างไกลยาเสพติดของเราเนี่ยคือน่าจะเป็นหมู่บ้านสีขาวต้นแบบได้
ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ทำในเรื่องของการเป็นศูนย์เรียนรู้ด้วยที่นี่
ครับผมครับ
เป็นการเรียนรู้เกี่ยวกับเกษตรพอเพียงเอาชนะยาเสพติดแบบพึ่งตนเองอย่างไร
ครับ พึ่งตนเองเลยครับ
น้องเดี่ยวคิดว่าพึ่งตนเองได้ระดับไหน
ก็ได้ระดับหนึ่งแล้วครับเพราะ
ถ้าสมมติมี10คะแนนเดี๋ยวคิดว่าเดี่ยวกับเพื่อนๆอยู่ในระดับกี่คะแนน
ก็7 ถึง 8แล้วครับ
เน่ ท่านผู้ชมเป็นไงเกินครึ่งไปเยอะเกือบเต็ม10เลย โอ้ยปรบมือให้เลยมีความรู้สึกดีใจ
ครับผม
แล้วอย่างนี้เราจะสานต่อสิ่งเหล่านี้ในการยึดแนวปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงกับเพื่อนๆซึ่งเป็นสมาชิกคนอื่นๆอย่างไรนะเป็นประธานกลุ่มด้วย
อ๋อ
หนักเลยคิดหนักไหมเพราะว่าต้องเป็นหลักให้กับเพื่อนๆ
ก็ เพื่อนๆเขาก็ร่วมมือครับก็ไม่คิดหนักเท่าไหร่ครับ
มีสลับสับเปลี่ยนกันมาช่วยแต่จะเป็นหลักคือเรา
ใช่ครับ ใช่ครับก็ ทุกคนมีหน้าที่ที่จะต้องทำในแต่ละอย่าง ว่าจะต้องดูแลส่วนไหนแล้วก็ทำอะไรแบบไหน ครับผม
แบ่งหน้าที่กันมีเฮเลนยิกกลุ่มด้วย
มีครับ
เฮเลนยิกสาวสวยของเรา <laughs> บริหารจัดการแล้วก็มีแบบช่วยกันรดน้ำพรวนดินดูเศษเอาไปขายบ้างก็คือเดี๋ยวนี้จะมีคนมาซื้อที่นี่
ใช่
ซื้อที่
ใช่ครับ
ส่วนหนึ่งเลยคือชาวบ้านแถบนี้แหละมาซื้อที่นี่อุดหนุนให้กำลังใจกับน้องๆถามนิดนึงพอเราทำอย่างเงี้ยเหนื่อยพี่เบียร์เชื่อว่ามันเหนื่อย
ที่เลย ครับผม
มีท้อไหม ถามจริงๆลูกผู้ชายเอาบางครั้งมีไหม
ก็มีนิดๆครับแต่ก็ ไม่มากครับก็
แล้วบอกตัวเองยังไงพอเหมือนสมมุติว่าใจเรามี4ห้องนะ
ตั้งใจ
ครับ
3ห้องครึ่งมันไม่ท้อแต่มันจะต้องมีแวบหนึ่งคนเราอะ
ครับผม
ที่มันมีท้อบ้างบอกตัวเองยังไงในวันที่